มามูกันที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกกับไฮไลท์เด็ดวังพญานาคราชที่มีองค์พญานาคกว่านับพันองค์ ก่อนจะเข้าไปในถ้ำเนี่ยอย่างแรกเราก็จะมากราบสักการะหลวงพ่อพระพุทธรูปปางป่าเลไลแล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายให้กราบไหว้ขอพร และหนึ่งในนั้นคือองค์พ่อพระพิฆเนศครับ ลูกหลานองค์พ่ออย่างผมก็ต้องขอปิดทองที่องค์ท่านสักหน่อย แล้วก็มาขอพรเทพทันใจ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาไปชมวังพญานาคนี่ขนาดแค่ทางเข้านะครับยังสวยงามมากๆ โดยบริเวณประตูทางเข้าเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นองค์พญานาคราชเลื้อยขดตัวอยู่ แค่ทางเข้ายังงดงามขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในวังพญานาคกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง เข้ามาถึงก็จะพบกับรูปปั้นองค์พญานาคราช พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณที่จะมีตามปีนักกษัตริย์ เดินตรงต่อไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับช่วงทางเข้าถ้ำเมื่อเข้ามาด้านในสิ่งแรกที่เห็นแล้วสะดุดตาเลย แล้วเป็นไฮไลท์ของที่นี่ด้วย นั่นก็คือองค์พญานาคราชที่เลื้อยขดตัวสลับกันไปมาเต็มถ้ำไปหมดเลยครับ แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปปางนาคปรกที่ขนาบข้างด้วยองค์พญาศรีสุโธนาคราช และองค์พญานาคินีศรีปทุมมา เข้ามาลึกอีกก็ยิ่งเจอพญานาคราชเลื้อยขดเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็พบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอาราม นั่นก็คือ พระรัตนมณีมหาบาดาลกราบสักการะพระพุทธรูปเสร็จก็เริ่มเข้าไปด้านในกันได้เลย โดยที่นี่นะครับเขาจะจำลองเป็นวังบาดาลที่มีองค์พญานาคราชทั้งสี่ตระกูล ไม่ว่าจะเป็นตระกูลวิรูปักษ์พญานาคสีทอง ตระกูลเอราปถะพญานาคสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปถะพญานาคสีรุ้ง และตระกูลกันหาโคตมะพญานาคสีดำที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่รูปปั้นพญานาคที่ลักษณะเป็นงูเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีองค์พญานาคราชที่แปลงกายเป็นคล้ายกับมนุษย์ บอกเลยครับว่าเดินไปแต่ละจุดของในถ้ำนี้เนี่ยคือขนลุกแล้วก็รู้สึกศักดิ์สิทธิ์และศรัทธาในองค์พญานาคราชมากๆเลยครับ ต่อมาเนี่ยก็มาลอดห่วงพญานาคบาทให้เรามีกินมีใช้ไม่ขาดมือ พอลอดห่วงพญานาคบาทเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็จะพบกับถ้ำสมบัตินะครับที่มีทรัพย์สินเงินทองเพชรพลอยเนี่ยเยอะมากๆ อย่างที่เรารู้กันว่าองค์พญานาคราชท่านเป็นเจ้าแห่งบาดาลและเจ้าแห่งทรัพย์สินสมบัติทั้งหมด ผู้คนมักจะมาขอเรื่องเงินเรื่องทองกันเยอะมากๆ พอออกมาจากวังพญานาคแล้วเนี่ยก็สามารถขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เลย แล้วเหนื่อยๆแบบนี้ก็ขอแวะนากาคอฟฟี่คาเฟ่ข้างๆ เพื่อเพิ่มพลังและเติมความสดชื่นหลังจากเดินทัวร์วังพญานาคมาสักครู่นี้ แล้วก็แอบแบ่งคุณแม่หน่อยเขาคงจะเหนื่อยเหมือนกัน ใครจะมามูตามผม save คลิปนี้แล้วมากันได้เลยที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก